ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาอีกแล้วจ้า เอาอะไรมาอวดมาโชว์ เอาอะไรมาอ้างกันอีกนะ วันนี้ มาเจอของแปลกนะคะ อาจจะไม่แปลกสำหรับคนอื่นเนาะ แต่ก็แปลกสำหรับแม่จ๋านะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเพิ่งเคยเห็นนะ นี่มันต้นอะไรเนาะ นี่ทุกคน นี่ เยอะแยะไปหมดเลย นู่นๆๆทั้งเวิ้งเลยนะคะ ทั้งเวิ้งเลยนะ ดู เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ แม่จ๋าไม่เคยเห็นเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะเป็นแบบนี้ ลำต้นก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นป้องๆแบบนี้ มีดอกนะทุกคนนะ นี่ ดอกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็ นี่รู้สึกว่าถ้ามันจะโตๆแล้วมันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะ เนี่ย เด็ดมาให้ดูสักอัน เนี่ย เนี่ยทุกคน ลักษณะแบบนี้ อะไรเนาะ มันเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ปุ๊บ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 ขึ้นเต็มกำลังขึ้นกำลังขึ้น มันจะมีดอกด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูที่มันเป็นดอก นี่ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ซูมและนี่ดอกเป็นแบบนี้นะคะ ดอกมัน นี่นะ ดอกมันเป็นแบบนี้ เยอะแยะไปหมดเลย คนนู่นแต่ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร เดี๋ยวต้องไปค้นคว้าศึกษาอีกแล้ว <laughs> สุดเลยนะคะ สุดเลยนะ ทั้งแถบ ใครรู้ก็เม้นมาบอกแม่จ๋าหน่อยเด้อ คนไทยในต่างแดนเด้อจ้า ต่างแดน ต่างแดน คนไทยต่างบ้านต่างเมือง